ในกรณีสมมติว่านิ้วเล็กนี้อักเสบนะ อันนี้เล็บมันแทงอยู่นะลูกนิดหนึ่ง ออกแล้ว โล่งไหม อืม โล่งไหมหรอก มิ้นลูก มิ้นหยิบแว่นในสวนให้แม่หน่อย ตรงนี้หนูเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
ตรงนี้
ด้านล่าง
นี้
นิดหนึ่ง
ตรงนี้ หนูจะเป็นเฉพาะตรงปลาย
ด้านบนด้านบนอ่า
ใช่ เพราะว่า มันเป็นแผลอยู่ตำแหน่งนี้นะ เนี่ยค่ะ เวลาตัด สีเขียวนี่คือมันเป็นหนองนั้นเลยนะ
อ๋อ
เดี๋ยวพี่ต้องดูก่อน อันนี้หนูถอดหมดใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เดี๋ยวก่อน นิดเดียวนะ นิดนึง เก่งมาก โอเค ออกแล้ว อืม อืม ออกแล้วนะคะ หนึ่งชิ้น สีเขียวนี่คือเล็บเป็นโพรง
อะอะไรนะ
หนูเจ็บมากไหม ทนได้ไหม
ได้อยู่แหละ
สีเขียวอะค่ะ คือเล็บมันเป็นโพรง ไหวนะ นิดนึงนะคะ ออกแล้ว เป็นไร อ่ะเดี๋ยวนะคะ อันนี้สมมติว่าที่ข้างในอะค่ะ หนูจะเอาสิ่งที่ที่มันเป็นขาวๆออก เอาสำลีกดแล้วก็ลูด มันก็จะหลุดออกมาเลย มาดู นะ อ่ะ หนูกดให้พี่อ้ำหน่อย กดทิ้งเลย ปิด
อ๋ออันนี้เนาะ
ใช่